สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวการใช้งานเครื่องสลายไขมัน สามหกศูนย์ Body Shape Exercise Instrument นะครับ หรือว่าเครื่อง VE สามหกศูนย์ นะตัวเครื่องจะมาแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นที่แปะแผ่นสลายไขมันนะฮะ การใช้งาน ตอนแรกเลยก็ต้องชาร์จไฟก่อนนะครับ ชาร์จไฟที่ตัวเครื่อง ที่ชาร์จจะแถมมากับภายในแพ็กเกจนะ เสียบชาร์จตรงนี้ ต้องชาร์จไฟให้เต็มก่อนจึงจะสามารถใช้งานเครื่องได้นะครับ การสังเกตว่า ชาร์จไฟเต็มหรือยังก็สังเกตที่ไฟกระพริบตรงนี้จากเปลี่ยนจะจะจะเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีเขียวนะครับ การใช้งานเลยก็ต้อง แปะแผ่นสลายไขมัน ซึ่งมัน จะมาในแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นสำหรับเครื่อง VE สามหกศูนย์ โดยเฉพาะนะครับ จะไม่มีขายโดยทั่วไป หนึ่งเดือน ตามคอร์สที่คู่มือให้มาเนี่ยฮะ หนึ่งเดือน จะสามารถลดได้ที่ห้ากิโลกรัมหนึ่งเดือนจะใช้อยู่ประมาณสามแผ่นสามชุดนะครับสามชุด สามชุด สามชุดนี่หกแผ่นชุดละสองแผ่นสองข้างนะฮะ ก็จะเป็นกระดุมแม่เหล็กอย่างเงี้ยแปะเข้าไป แปะ แล้วก็ลอกนะครับ จะเป็นเจลสีดำๆเนี่ย เจลเหนียวๆนะฮะเหนียว เป็นเจลสลายไขมันเวลาเรานวดเนี่ยไอ เราจะรู้สึกร้อนๆนะรู้สึกมีเหงื่อออก โอเคครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตแปะที่หน้าท้องผมให้ดูนะครับ แปะตัวนี้จะยืดได้นะยืดได้ แปะเข้าไปเลยหน้าท้อง ส่วนเกินนะครับส่วนเกิน ไขมัน ก็เปิดเครื่อง อ่าจะมีไฟบอกสถานะอยู่สี่สี่ดวงนะ ก็จะมีปุ่ม on ปุ่ม on เนี่ยจะใช้ในสองแบบคือเปิดเครื่องกับเพิ่มความแรงของ การนวดนะฮะปุ่ม off เนี่ยคือปิดเครื่อง แล้วก็ลดระดับความแรงของการนวดนะปุ่มโหมดนี่ก็คือเปลี่ยนโหมดหรือเปลี่ยน เปลี่ยนจังหวะการนวดนะฮะ อ่ะเปิดเครื่องเลยเปิด เปิดเครื่องตอนแรกยังเครื่องจะยังไม่นวดนะฮะ เป็นการเปิดก่อนกดอีกทีหนึ่งจะเป็นการนวดในระดับหนึ่งการนวดจะมีทั้งหมดด้วยกันสิบระดับนะฮะ ไฟก็จะกระพริบนะครับ ครั้งนี้ฮะ ข้างนี้ก็ทำงานข้างนี้จะไม่มีไฟไฟอย่างนี้ระดับหนึ่งจะรู้เราจะรู้สึก เครื่องนี้มันจะเป็น ความแรงจะค่อนข้างที่จะแรงกว่าเครื่อง เครื่อง Butterfly นะฮะ จะชาร์จไฟจะแรงจะแรงมาก เพิ่มระดับก็กดอีกทีนึงก็จะแรงขึ้นนะ ระดับสองกดอีกทีก็จะเป็นระดับสาม อืม กดอีกที ระดับสามนี้ก็ถือว่าแรงมากนะครับถ้าผู้หญิงใช้นี่ ไม่น่าจะเกินระดับสามนะถ้ามากกว่านั้นจะรู้สึกเจ็บเลยนะ ระดับสี่เดี๋ยวลองระดับสี่ด้วย จากการที่ผมใช้งานเนี่ย <laughs> เครื่องจะสั่นนะครับ อืม ถ้าเกินระดับสี่ไปจะรู้สึกเจ็บนะ หรือว่าถ้าใครแบบ ทนได้ก็ลองดูครับเครื่องแรงก็เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดนะ อ่ะจะเป็นจังหวะ ปี๊บจังหวะการนวดของตัวเครื่องเนี่ยจะตามจังหวะของกระพริบของไฟเลยนะ อันนี้จะปื๊บปื๊บ เพิ่มเพิ่มระดับการนวดเพิ่มความแรงระดับสองอืม จะนวดเพื่อสลายไขมันก็ ลดนวดลดไขมันลดหุ่นเนี่ย มันจะกระชับด้วยนะครับ หรือว่าจะนวดผ่อนคลายก็ได้ ผ่อนคลายก็ เวลาทำงาน ปวดเมื่อยคอเมื่อยไหล่นะ นวดได้สบาย รู้สึกจะเราจะรู้สึกสบายผ่อนคลายนะ เพิ่ม เพิ่มความความแรงโอ้โห ตัวเครื่องแรงมากนะครับตอน ตอนกดเพิ่ม ความแรงเนี่ยต้อง ต้องระวังดีๆนะบางจังหวะนี้มันมันแรงมากมันอาจจะกระแทกแล้วได้ รู้สึกเวลาใช้ไปสักถึงห้านาทีสิบนาทีเราจะรู้สึกร้อนๆรู้สึกมีเหงื่อออกนะ ลองเปลี่ยนโหมด โหมดที่สามอันนี้แช่ยาว โหมดที่สี่ โหมดที่ห้า เพิ่ม ลดแรงไปลด หก ไปถึงมาที่หนึ่งไปนะจะมีทั้งหมดด้วยกันหกจังหวะ นะครับ หกจังหวะหก หกโหมด ความแรงสิบระดับนะหกโหมดสิบระดับ เพิ่ม สังเกตเหงื่อออก จะร้อนมากเลยนะเหงื่อออก เดี๋ยวครับสี่ โอ้เครื่องจะแรงแรงขึ้นเรื่อยๆนะแรงแรง พอจะนวดแบบ ลดลดลดระดับ ลดลด โอเค ลดลง ถึงระดับหนึ่งแบบปึ๊บ เครื่องก็จะหยุดนวด กดอีกทีก็ปิดเครื่องปึ๊บ ฮะ มันก็จะนวดบริเวณนี้ สลายไขมันตรงเฉพาะจุด กระชับกล้ามเนื้อเฉพาะจุดนะ ใช้วันละ สามสิบนาที แต่น้อยวันละสามสิบนาทีการันตีครับ น้ำหนักเรา จะลดที่อย่างน้อยห้ากิโลกรัมนะตามที่คู่มือบอกไว้ เวลาแกะก็แกะเลยแกะติด เลิกใช้ก็ก็แกะไว้ ถ้าใช้นานๆไปสกปรกนี่เราสามารถล้างล้างน้ำได้นะ ความเหนียวมันจะ จะจะกลับมาเหนียวเหมือนเดิมนะ แต่ว่าใช้ไปนานๆสักพักเนี่ยเราจะรู้สึกว่าประสิทธิภาพการนวดหรือความเหนียว จะลดน้อยลงนะ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นนะครับ เลิกใช้ก็แปะไว้เหมือนเดิม แปะ ปึ๊บ จากการที่ผมได้ทดลองใช้มาสักระยะแล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่าตัวนี้ให้ความแรงที่ ไม่สามารถที่จะ ผมไม่สามารถที่จะทนการนวดที่ระดับมากกว่าระดับสี่ได้นะฮะ แรงนวดทั้งหมดเนี่ยมีมีที่สิบระดับ มันเครื่องตัวเครื่องเนี่ยจะนวดแรงมาก สำหรับผู้หญิงหรือว่าสาวๆทั่วไปที่ต้องการที่จะ นำไปใช้นวดเนี่ย คิดว่าน่าจะสักระดับสามนั้นกำลังพอดีนะฮะ ถ้านวดท้องนะระดับสองสามกำลังพอดีถ้านวดตรงบริเวณอื่นเราอาจจะ เพิ่มระดับที่มันแรงมากกว่าระดับสามระดับสี่ก็ได้ ครับ ตัวนี้ โอเค นวดแรงครับ ประสิทธิภาพดี โอเคครับการรีวิวในวิดีโอนี้ผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน ในวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ